สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝนนะคะ Adora Box ค่ะ วันนี้กับหัวข้อ เล่าไปเรื่อยนะคะ เป็น random readings เนาะเป็น collective readings แบบที่ ใครฟังก็ได้นะไม่ได้จับพลังงานเป็นพิเศษว่าจะเป็นของใครเนาะ โอเคนะคะ กับหัวข้อวันนี้ก็คือ เคล็ดลับไม่ใช่สิ หัวใจของความสำเร็จเป็นสิ่งที่คุณ ควรรู้นะคะว่า คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไรตั้งแต่เรื่องของการ ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินความรักอะไรเงี้ยเราสามารถใช้อะไรได้นะ ใช้รูปแบบอะไรได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องกันนะก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นหัวข้อเล่าไปเรื่อย เป็นการจับพลังงานโดยรวมมากๆนะคะ อาจจะเป็นข้อความถึงคุณทั้งหมด อาจจะเป็นข้อความถึงคุณบางส่วนหรือไม่ใช่เลยเนาะเพราะฉะนั้นฟังให้เป็น entertainment clip นะคะ ฟังให้เป็น คลิปสนุกๆหนึ่งคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าได้อะไรไปก็ อวยพรด้วยนะคะ แล้วก็ อะไรที่ดีๆก็เก็บกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เลย เป็นพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เกิดในวัน เสาร์อาทิตย์ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูและวันเสาร์วันอาทิตย์สำหรับคนที่ไม่ได้มีพลังงานตามนี้นะคะ ลองฟังสตอรี่ดูว่าใช่เรื่องของคุณไหม ถ้าใช่ก็โอเค ไปต่อได้นะคะ ช่วงนี้ชีวิตยากลำบากและคุณก็รู้สึกว่าคุณก้าวผ่านจุดนั้น จุดที่ยากที่สุด จุดที่ลำบากที่สุดมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็คุณพอจะมองเห็น ปาฏิหาริย์หรือว่า ความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าในแง่ของการกระทำเนี่ยมันยังไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่ หรือเนื่องจากว่าคุณมองเห็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับชีวิตคุณ และคุณรู้ว่าคุณต้องทำเยอะกว่านี้มากๆมากๆมากๆเลย แล้วก็มันก็เกิดเป็นความรู้สึกที่ว่ามันต้องเหนื่อยไหม มันต้องเยอะกว่านี้ขนาดไหน แล้วคุณเชื่อปาฏิหาริย์ได้แค่ไหน คุณเชื่อพระเจ้าได้แค่ไหน คุณเชื่อ ในเซนส์หรือความรู้สึกของตัวเองได้มากแค่ไหน ไอ้ความสามารถของเราเนี่ยมันพอดีหรือมันดีพอแล้วหรือยังอะไรนะคะ มันยังมีความสงสัย มันยังมีความ เห็นภาพใหญ่แต่ไม่เห็นดีเทลนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าไอ้การกระทำจริงๆเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่ ไอ้ ที่เขาเรียกว่า เมจิกหรือว่า ปาฏิหาริย์เนี่ย หรือว่าแบบ เวทมนต์ต่างๆ คำอวยพร หรือว่า การเสกสรรปั้นแต่งอะไรอย่างงี้นะคะ มันจะมาถึงเราจริงๆไหมอะไรอย่างงี้นะคะ จริงๆฝนมองว่าคุณเชื่อพอสมควรนะในเรื่องแบบเรื่องที่แบบ เหนือธรรมชาติ หรือว่าเรื่องที่เป็นเรื่องของแบบเรื่องศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณเห็นมาบ้าง แต่มันยังไม่ทั้งหมดคุณก็เลยอยากรู้ว่าอ่ะ keyword มันคืออะไรกันนะ ที่จะทำให้คุณเข้าใกล้ความเป็นจริงได้มากกว่านี้อีก เพราะว่าจริงๆตอนนี้คุณมาในขั้นที่แบบคุณเลิกคิดว่า ทำเยอะๆแล้วจะได้เยอะๆแต่คุณรู้ว่าถ้าเราอยากจะแตะ miracle ให้ได้คุณต้องทำให้เยอะกว่านี้ อย่างกว่าที่คุณเป็น แต่ว่าคุณก้าวผ่านจุดที่เรียกว่า ทำไมฉันทำเยอะขนาดนี้แล้วมันยังไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยคุณลดความ พยายาม แล้วก็มาอยู่ที่ความเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยทำได้ ทำดีแล้วอะไรเงี้ยทำพอแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หลายท่านอยู่กับกระบวนการปฏิบัตินะคะ สวดมนต์ไหว้พระตามดูจิตนะคะ วิปัสสนากรรมฐานเนาะ แล้วก็ การปฏิบัติธรรมตามศาสนาของตนนะคะ ตาม ความเชื่อของตนเองเนาะ บางคนไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ไหว้พระหรือใช้ภาษาบาลีอะไรเลย แต่ว่าเป็นคนที่มีสมาธิตามสิ่งที่ตัวเองฝึกหัด เช่น บางคนฝึกกับงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการภาวนาในด้านอื่นๆเนาะ มี บางคน ฝึกฝนกับ โคชชิ่งอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีทางไหนผิดนะคะ เอาเป็นว่าเป็นทางที่เราถนัดก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ จะแบบว่าฝึกจักระหรือว่าแบบฟังเสียง ฟังคลื่นเสียงอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ เอาที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะได้ทำ เป็นว่าให้คุณมีสติอยู่กับตัวนะคะ แล้วเมื่อมีสติปัญญาจะเกิดเนาะ เอาสตินำทางนะคะ แล้วก็มีปัญญาประกอบไป แล้วคุณจะเห็นหนทางได้ดีขึ้น หลายคนฝึกปฏิบัติมานานหลายปี จนเกิดดวงตาเห็นธรรม จนเกิดเป็น ทฤษฎีหรือเป็น logic อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับธรรมะ ที่เป็นทางเฉพาะที่คุณรู้สึกว่า คุณพอจะเข้าใจมาแล้ว แต่ว่าคุณก็อธิบายเป็นรูปธรรมไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุณไป inspire คนอื่นเนี่ย ฝนว่ามันยังเป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจ ตัวคุณเองก็ยังไม่เชื่อด้วยว่าคุณทำได้ แต่อนาคตมีโอกาสเป็นไปได้ คุณอาจจะเป็นแนวคนสอน เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปย่อยเรื่องยากๆในสิ่งที่ เป็นนามธรรมให้มาเป็นรูปธรรมมากขึ้น ให้คนฟังแล้วเข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ในอนาคต ตอนนี้คุณทำได้แล้วแหละ คุณเข้าใจ คุณมองเห็นภาพ อย่างที่บอกคุณเห็น big picture แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย เหมือนกับคุณรู้ว่าทำยังไงให้รวยอะแต่ตัวคุณเองยังไม่รวยตอนนี้ ซึ่งมันต้องใช้เวลา คุณรู้ดี คุณศรัทธา คุณเชื่อ แต่คุณไม่รู้จะทำยังไงให้คนรอบข้างของคุณเชื่อด้วย เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมี คุณรู้ว่าเขามีศักยภาพมากกว่าคุณ แต่คุณไม่รู้จะเหนี่ยวนำยังไงเพื่อให้เขาแบบ เชื่อในสิ่งที่คุณพูด แล้วไปทำให้ชีวิตของตัวเองรวย ซึ่งเขาอาจจะรวยเร็วกว่าคุณ แต่คุณทำไม่ได้ เพราะว่ากำลังของคุณไม่พอ ตอนนี้คุณยังไม่รวย คุณไม่รู้จะพิสูจน์กับเขายังไง ไม่รู้จะเอาหลักฐานที่ไหนมาบอกให้เขาเชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ หลายคนเจอความสุขแล้วเนาะ จักระมูลฐานดีมากนะคะ ได้เจออาชีพที่ชอบนะคะ ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองอยากอยู่เนาะ รู้ว่าความต้องการเจตจำนงอิสระของเราคืออะไรนะคะ การมาเกิดในชาติภพนี้คืออะไร ประสบความสำเร็จบ้างแล้วในจุดที่ตัวเองยืน อย่างน้อยๆก็ในแง่มุมของการความเข้าใจชีวิต เร็วๆนี้ความสำเร็จจะมาถึงคุณแน่นอนเนาะ มาแล้วด้วยมั้งแต่ว่าแบบมันยังไม่เห็น อย่างที่บอกมันยังไม่เห็นมันเป็นรูปธรรม มันดูจะเป็นแบบคอนเซปต์ เป็น conceptual เป็นทฤษฎี เป็นตรรกะอะไรบางอย่างที่แบบ คุณเข้าใจแล้วน่า แต่ว่า มันจะทำให้เป็นจริงได้ยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าไพ่แนะนำไหมว่าให้คุณทำยังไง ฝนรู้สึกว่าไพ่ไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษ บอกแค่ว่าไอ้องค์ความรู้ที่คุณมีถูก แล้วไอ้สิ่งที่คุณปฏิบัติอยู่ก็ถูกความพอใจความภูมิใจกับตัวเองของคุณก็ถูกอีก อ่ะ ขั้นตอนทุกอย่างถูกต้องทั้งหมด ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลเลย เพียงแต่คุณไม่พอใจ <laughs> อย่างที่บอก เหมือนที่ฝนบอกเมื่อกี้ คือคุณรู้แล้ว อยากรวยต้องทำยังไง แต่มันพิสูจน์ไม่ได้ มันไม่เป็นรูปธรรม คุณไม่รู้ว่าจะบอกใครๆเขายังไงว่าทำแบบนี้สิรวย คือคุณจะรู้ว่าเขาคนฟังก็คงฟังคุณแหละ แต่เขาจะไม่เชื่อเต็มร้อยหรอก เพราะว่า <laughs> หลักฐานมันไม่ได้ปรากฏนะ มันไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์อ่ะ มันเป็นบรรยากาศเช่นบอกว่าทำใจให้สบายสิ เชื่อมั่นในผลลัพธ์สิ ใช้ชีวิตของคุณสิ อะไรเงี้ย แต่ว่าคุณไม่มีอะไรไปพิสูจอ่ะ คุณอยากรวยก่อน คุณอยากรวยเพื่อที่จะให้ น้ำหนักคำพูดของคุณน่ะ มันชัดเจนขึ้น ไม่ต้องแบบพิสูจน์ด้วยอะไรเลยอ่ะ แค่แบบว่าพูดออกไปแล้วคนเชื่อเลย เพราะว่า เหมือนตถาคตนะคะ เหมือนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ตอนที่ท่านเพิ่งบวชใหม่ๆ ก็ไม่มีใคร เชื่อท่าน ถูกไหมคะ ตอนที่ท่าน บรรลุ ธรรมชั้นสูงของท่านใช่ไหมคะ ก็ ไม่มีใครเชื่อ ไม่หาคนเชื่อได้น้อยมาก จนกระทั่งท่านสั่งสมบารมีอะไรอย่างนี้นะคะ มีหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เห็น คนก็เริ่มเชื่อ คนก็เริ่มศรัทธา สิ่งที่ท่านพูดก็เริ่มจริงในสายตาของผู้คน ถามว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นจริงไหม มันเป็นจริงตั้งแต่ตอนแรกที่ท่านคิดออกแหละ แต่การที่จะแบบพิสูจน์ให้คนอื่นรู้อ่ะมันยาก ของคุณก็เหมือนกัน ความสำเร็จที่คุณต้องการอ่ะ เหมือนคุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้ว แต่ว่าการจะไปทำให้คนอื่นเขาเชื่อเนี่ย มันยาก มันต้องใช้เวลามากกว่านี้ แล้วบางทีมันต้องทำกับคุณเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม แล้วคุณต้องการพิสูจน์ตัวเอง ต้องการจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันทำได้ แล้วคุณก็ทำได้ด้วยนะ แต่คุณไม่สามารถอธิบายได้หรือไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ไม่เป็นไร ทำไปก่อน ทำในสิ่งที่คุณทำตอนนี้แหละ ทำไปให้ดี ฝึกฝนตัวเอง สังเกตตัวเอง แล้วไม่ต้องไป พิสูจน์โดยการบอกเล่า ให้พิสูจน์ด้วยผลลัพธ์จากการกระทำของคุณ เช่น คุณเรียนอยู่ แล้วมีคนปรามาสคุณว่าเรียนไม่จบหรอก คุณอาจจะไม่ใช่คนหัวดีตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าคุณมาเจอสาขาที่คุณชอบจริงๆ คุณแอดดิกกับมันจริงๆ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณจบแน่ๆ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณทำได้แน่ๆ แต่คนอื่นเขาไม่เชื่อ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาบอกเขาอย่างนั้น คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเถียง หรือไปบอกว่าคอยดูนะ จะทำให้สำเร็จ อย่างเงี้ยไม่ต้องไปพูด ว่ามันเป็นพลังงานลบถูกไหมคะ fix ตัวเอง แก้ไขตัวเอง ถ้าเรายังมีข้อผิดพลาดก็แก้ไข ถ้าเราทำได้ดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่น คนอื่นเขามีสิทธิ์พูด ตามประสบการณ์ที่เขามี แต่เขาไม่รู้จักเรา เขาไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้น คุณไม่จำเป็นต้องให้อภัยเขา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บคำพูดของเขามาใส่ใจด้วย ไม่จำเป็นต้องไปให้อภัย หรือไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ตัวเองอะไรทั้งนั้น เพราะวันหนึ่งที่เราแบบทำสำเร็จอะ เผลอๆเขาก็ไม่ได้ยินดีกับเรา แต่ก็ ไปแสวงหาข้อผิดพลาดอื่นๆของเราเองอีกอยู่ดีอะไรเงี้ย มันไม่คุ้มกันเลยอะกับการพิสูจน์ตัวเองกับคนที่เขาเกลียดเรา แต่มันคุ้มมากๆกับการได้ยืนยันกับตัวเองว่า เฮ้ย เวลาเรามีคนมาพูดแบบนี้กับเราแล้ว เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่า เอาก็ฉันก็ทำเต็มที่แล้วนะ แล้วฉันก็แฮปปี้ดีด้วย ถ้าเกิดเราตอบตัวเองได้แบบนั้นก็ปล่อย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่ากูทำไม่สำเร็จหรอก เรารู้สึกหวั่นไหวมาก เพราะว่าจริงๆมันก็ยากมากๆจริงๆอ่ะ เพิ่มความพยายามลงไป ไม่ใช่เพราะว่าต้องหนีคำพูดเหล่านั้น แต่เพิ่มความพยายามลงไปถือว่าคำพูดนั้นเป็นการ confirm จากจักรวาลว่าพยายามอีกหน่อย พยายามอีกหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าฝนมองตามหน้าไพ่ของคุณนะคุณไม่ต้องพยายามอะไรแล้ว เพียงแต่ว่าความคาดหวังของคุณนะมันเยอะ อย่างที่ฝนบอก คุณคาดหวังว่ามันจะต้องได้รับผลลัพธ์อะไรที่มันแมสกว่านี้หน่อย เพื่อที่คำพูดของคุณมันจะได้มีน้ำหนัก หรือว่าสิ่งที่คุณเชื่อมันจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ไม่เป็นไร ต่อให้ไม่มีใครเชื่อตอนนี้ หรือต่อให้มันยังไม่ชัดเจนตอนนี้ เดี๋ยวมันจะชัดเจน อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการติดกรอบ ของความสำเร็จ คุณอาจจะมีภาพชัดเจนว่าความสำเร็จในความรู้สึกของคุณมันคืออะไร ความสำเร็จในแง่มุมของ ที่คุณต้องการมันคืออะไร แต่บางทีมันเป็นได้มากกว่านั้นนะ เนี่ยมัน ในภาพคุณมันเป็น9เหรียญนะ ซึ่งมันคุณติดอยู่อย่างเงี้ย ติดอยู่ตรงเนี้ย แต่จริงๆมันอาจจะเป็น10เหรียญก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น King เหรียญก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น Empress หรือ Emperor เลยก็ได้ มันเป็นได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าคุณเนี่ย ติดอยู่ในความคาดหวัง ติดอยู่กับคำว่าประสบความสำเร็จสำหรับฉันคือสิ่งนี้ ซึ่งถ้าคุณปลดคำนั้นออก ความเป็นไปได้ต่างๆ ความสำเร็จต่างๆ มันจะเป็นยิ่งกว่าคุณจินตนาการได้เลย ที่เราอยากได้เพราะเราเคยมีประสบการณ์แค่นั้น เราเคยเห็นมาแค่นั้น เราเลยคิดว่า เออแค่นี้ก็พอละ แต่ผมจะบอกว่าจริงๆ คุณทำได้มากกว่านี้อีกนะ ทำได้มากกว่าที่แบบ คุณคาดคิดไว้อีก และนั่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่คุณจำเป็นต้องเชื่อนะ ว่าที่ผ่านมาชีวิตมันลำบากมามากๆแล้วอะ ลำบากในที่นี้บางคนไม่ได้เกี่ยวกับว่าอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างงี้นะ บางคนก็คือแบบชีวิตดีเลยแบบ อาหาร3มื้อมีครบ มีที่นอนดีๆอยู่ แต่เพียงแต่ว่า คุณไม่ประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดคิดไว้สักทีหนึ่ง ไม่ได้รับความชื่นชมหรือว่ายังไม่สำเร็จมากพอผลว่าจริงๆคุณมีคนชมหรือชื่นชมคุณเยอะมาก แต่คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ <laughs> มันเหมือนกับคุณได้ถ้วยรางวัล แต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยากได้อันเนี้ย คุณอยากได้อย่างอื่นเลย มันไม่สุขอย่างเต็มที่ มันไม่ใช่ความที่แบบกระโดดโลดเต้นแล้วบอกเย้ฉันทำสำเร็จแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่ในภาพในหัวคุณ อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกไว้ก็คือ ถ้าคุณเป็นประเภทว่าพอสำเร็จอันนี้ คุณก็ตั้งเป้าเพิ่ม แล้วคุณก็รอที่จะมีความสุขตรงเป้าหมายใหม่ แล้วพอไปที่สเต็ปที่2ที่คุณตั้งเป้าไว้ คุณก็ตั้งเป้าหมายใหม่ ทำให้ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จคุณไม่มีความสุขเลย เพราะคุณรอไปแตะเป้าถัดไปตลอดเวลา วันนี้ มีแฟน ก็ดีใจ แต่ว่าตั้งเป้าว่าต้องได้แต่งงาน ก็ไปรอดีใจตอนแต่งงาน พอวันแต่งงานก็ไม่ดีใจ เพราะว่า สำเร็จเป้าหมายนี้แล้ว ก็ต้องไปวางเป้าหมายใหม่มีลูก ก็ไปรอมีความสุขตอนมีลูก มันคุณจะไม่มีความสุขที่แท้จริง ตอนเรียนจบม.3 ก็ตั้งเป้าว่าเราจะต้องเรียนจบม.6 เราถึงจะดีใจ พอจบม.6 ก็บอกว่าไม่พอหรอก ต้องไปเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก สรุปว่ากว่าจะเรียนจบปริญญาเอกเราไม่มีความสุขเลย แล้วพอไปจบปริญญาเอกจริงๆ เราจะตั้งคำถามตัวเองว่า แล้วยังไงต่อ แล้วฉันมีความสุขได้แล้วยัง หรือฉันต้องทำอะไรเพิ่มอีก พอคุณไปอยู่ในตลาดงาน สมมติว่าคุณจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้ว คุณควรจะมีความสุขได้แล้ว แต่พอคุณไปเจอตลาดงาน ไปเจอเพื่อนร่วมงาน ไปเจอความ toxic ในรูปแบบการทำงาน คุณก็ตั้งคำถามอีกว่า ฉันต้องเป็นหัวหน้าก่อน คุณต้องตั้งโจทย์ใหม่ให้ตัวเองอีกว่า ฉันต้องเป็นหัวหน้าก่อน ฉันถึงจะมีความสุข ฉันถึงจะหนีจากปัญหาทุกอย่างนี้ได้ พอไปเป็นหัวหน้าจริงๆ คุณก็จะพบว่าคุณเจอปัญหาที่มันใหญ่กว่าเดิม เพราะงั้นเราจะเจอเรื่องที่ไม่มีความสุขในทุกๆขั้นตอนของชีวิต ในทุกๆเป้าหมายที่เราไปแตะ ซึ่งมันทำได้นะคะ ที่จะให้เรามีความสุขเลย โดยที่ไม่ต้องแบบ ไปแคร์ว่า ตอนนี้เราถึง เป้าหมายหรือยัง เรามีความสุขได้ทันทีที่เรา ระลึกรู้ว่าเรามีความสุขได้ อย่างเช่นแบบตื่นขึ้นมานอนไม่หลับ แทนที่จะไปพยายามที่จะทำให้ตัวเองนอนหลับก็บอกว่า โอเคไม่หลับก็ไม่หลับ ก็หาอย่างอื่นทำให้มันมีความสุขให้มันแบบพออยู่ได้กับสถานการณ์ที่มัน เกิดความทุกข์หรือว่าเกิดความไม่ได้ดั่งใจขึ้นมา ฝนว่า keyword ของคุณอาจจะเป็นความไม่ได้ดั่งใจที่มันเกิดขึ้นในชีวิต แล้วถ้าคุณแก้ปัญหาความไม่ได้ดั่งใจนั้นเสร็จปุ๊บ คุณก็จะประสบความสำเร็จเลย ต่อจากนั้นคุณจะกลายเป็นว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องคาดหวังความสำเร็จ แล้วก็ ไม่มีความไม่ได้ดั่งใจด้วยว่าคุณไม่คาดหวังอะไรแล้ว ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เดินไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้นะ คุณจะไม่มีในสิ่งที่คุณอยากได้เพราะว่าคุณไม่ตั้งเป้าไม่ใช่ คุณไม่ตั้งเป้าหมายมันลดความคาดหวังแล้วพอคุณไม่คาดหวังคุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะไม่เป็นทุกข์กับความการได้อะไรมาอย่างที่คุณไม่ตรงกับที่หวัง ทุกอย่างจะเซอร์ไพรส์ทุกอย่างจะพิเศษ เผลอๆเดินไปเจอแบบ ดอกไม้ข้างทางคุณก็ยิ้มได้แล้ว ไม่ต้องแบบเอาให้วันนั้นเป็นวันที่ได้กำไรสูงที่สุดหรอก เพราะงั้นการกระตุ้นตัวเองโดยการตั้งเป้าหมายมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเราจะได้ ไม่เฉยชาแต่ว่าเวลาเราตั้งเป้าหมายมากเกินไปแบบ มันจะทำให้เราขาดความสุขในมิติเล็กๆมัวแต่ไปรอแบบความสุขครั้งใหญ่ๆหรือว่าอะไรที่มันดูชัดเจน อะไรที่ยังมองไม่เห็นก็ไม่มีความสุขทันทีเพราะว่า มันไม่เห็นอ่ะ มันไม่เชื่อพอไม่เห็นก็ไม่เชื่อพอไม่เชื่อก็ไม่สุข พอไม่สุขก็วนกลับมาพยายามที่จะทำให้มันสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นเนี่ย10 2 1ทำเยอะๆ เคยพยายามเยอะๆลดลงมา ทำน้อยลงมีคุณภาพมากขึ้นชอบมากขึ้นรักมากขึ้นพอใจมากขึ้น ได้มากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น เข้าใกล้ Divine มากขึ้นคนที่เป็นสายพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ คุณจะเข้าใกล้ Divine ของคุณมากขึ้นถ้าคุณไม่จำกัดตัวเองว่า Divine คืออะไร Divine คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ God คือบุคคลในร่างโปร่งแสงคือ ผู้ผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจะต้องมาในรูปแบบนี้แน่ๆฝุ่นควันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเสียงกระซิบหรืออะไร คุณอย่าไปจำกัดการมีอยู่ของเขาเพราะเราไม่รู้จริงๆแล้วว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าเขาคืออะไร เพราะคุณยังไม่เคยเห็นด้วยตาของตัวเองคุณแค่รับสื่อมาฟังข่าวมา ฟัง นู่นนี่นั่นมา แต่คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง แต่คุณสื่อสารกับเขาได้เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสแห่งความเป็นไปได้นะคะสื่อสารกับเขาได้เคลียร์ชัดเมื่อไหร่ ยิ่งกว่าตอนนี้อีก ตอนนี้มีความสุขดีแล้ว มีได้ยิ่งกว่านี้อีก สำเร็จได้ยิ่งกว่านี้อีก จริงๆถ้าจะพูดว่าสำเร็จด้านไหนบ้างฝนว่ามันครบทุกด้านเลยนะ แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องของการงานเนี่ย คุณจะทำมันอย่าง พอดีพอดี ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ไม่ลดลงจนทำให้กังวล แล้วก็ไม่มากจนทำให้ร่างกายของคุณมีปัญหา บางคนยังมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนไม่สมดุลนะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือว่าอ่อนเพลียและมีสิทธิ์จะเป็นโรคอื่นๆตามมาในอนาคต อ่อนเพลียง่าย นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่ารู้สึกวิตกกังวลหรือเครียดง่าย ก็เป็นเพราะฮอร์โมนได้เหมือนกัน เป็นสิวง่าย ผิวแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังเด็กอยู่แต่ว่าผิวเหมือนคนอายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งๆที่กินอาหารดี กินวิตามินอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะคะ ลองสำรวจตัวเองดูนะ ข้อแนะนำวิธีแก้คือกินเหมือนพระนะคะ ก็คือกินให้น้อยลง อาจจะไม่จำเป็นต้อง จำกัดเวลาเหมือนท่านก็ได้ แต่ว่าถ้าจำกัดเวลาได้ก็ดีนะ เลือกสิ่งที่ ดีกับร่างกายที่เราอยากกินจริงๆ ที่เราต้องการจริงๆ อย่าไปอ่านเยอะพวกแบบว่าอันนั้นก็ healthy อันนี้ก็ healthy ดูว่าร่างกายเรามันขาดอะไร ถ้าเป็นไปได้ไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ลงทุนนิดนึง แต่จะได้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ความรักก็จะดี เพราะว่ามันเริ่มต้นจากที่คุณรักตัวเอง สองใบนี้คือไพ่รักตัวเองทั้งคู่เลย ปินถ้วย ยังกังวลกับความคิดคนอื่นบ้าง แต่ก็อย่างน้อยก็รักตัวเอง เต็มที่สวยงามหล่อ เต็มอิ่ม สมบูรณ์ในใจ 9เหรียญ พอใจกับตัวเอง พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ข้อเสียคือสะสมเนี่ย สะสมมากไป จำกัดกรอบมากไป ปล่อยวาง ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าปล่อยวางแบบไม่ใช้ชีวิตแล้วนะ ปล่อยวางแบบ เอ้ย ฉันไม่มีกิเลสแล้ว ฉันไม่อยากได้ ฉันไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่ใช่ แต่มันหมายถึง การปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แล้วเราก็ ค่อยๆเห็น ค่อยๆเห็นว่ามันเป็นยังไง ได้กี่ข้อแล้วเนี่ย <laughs> มีใครนับได้บ้างคะว่าเมื่อกี้พูดไปกี่ข้อแล้วสำหรับกฎของความสำเร็จ 1ก็คือว่า ให้ทำอะไรนะ 1ให้ทำอะไรอ่ะ ให้เลิกจำกัดกรอบของตัวเองใช่ไหมคะ 2ให้ทำตามเดิมที่คุณเคยทำเคยใช้ชีวิตอยู่ 3ก็คือลดความคาดหวัง ไม่ต้องไปโฟกัสว่าเรา plan อะไรไว้แล้วเราทำสำเร็จไหม ให้ปล่อยไปตามนั้น เดินไปตามสิ่งที่เราอยากจะไป แล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่ามันบรรลุไหม มันสำเร็จไหม แล้วก็ สื่อสารกับ DY ใช่ สื่อสารกับ DY สื่อสารกับคุรุของคุณนะคะ บางคนจะอยู่บ้านมากขึ้น บางคนจะใช้ชีวิตกลางคืนมากขึ้น แต่ว่าหมายถึงว่าใช้ชีวิตกลางคืนในบ้านนะมากขึ้น อาจจะนอนไม่ค่อยหลับหรือว่ามีจังหวะคิด แนวคิดอะไรดีๆออกตอนดึกๆ หลัง1 ทุ่มเป็นต้นไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงาน ถ้าใครเป็นเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของกิจการเนี่ย อย่าไปกังวลกับมันมาก แค่ลงแรงให้เท่ากับที่ตัวเองคิด แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มไหม ต้องมี second job ไหม ต้องมีแบบ งานเสริมไว้รองรับไหม คือมันอยู่ที่ความพอใจของคุณนะ ถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำ แต่อย่าทำด้วยความกลัวว่าแบบเผื่องานนี้ล้มเราจะได้มีงาน2 3 4 5คุณก็แค่ทำในสิ่งที่คุณทำได้ แล้วก็พอใจกับมัน แฮปปี้กับมัน แล้วก็คิดให้ได้ว่าชีวิตมนุษย์มันก็เท่านี้แหละ มันจะพลาดจะผิดบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก มันจะล้มบ้าง มันจะไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังบ้าง <laughs> มันจะแบบว่าต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างมันได้ มันเป็นไปได้ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อให้คนอื่นมาขอความช่วยเหลือ คุณไปขอเขาบ้างก็ได้ ชีวิตมันคือการพึ่งพิงกัน ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นเพื่อให้คุณ เดินไปหาแล้วขอความช่วยเหลือก็ทำสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก เหมือนอย่างปกติคุณอาจจะให้เงินคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าบางเดือนมันช็อตจริงๆ ไปขอยืมท่านบ้างก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าท่านมีให้อะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่มีให้ก็ไม่รู้จะไปเอาจากไหนเหมือนกัน <laughs> ต้องไปหาจากทางอื่นอะไรเงี้ย แต่ฝนกำลังพูดในประเด็นของการแบบ อย่าไปกลัวว่า คือเวลาเรารับสื่อจากสังคมอะมันเป็นเรื่องดีนะในการแบบ ระมัดระวังว่าเราจะไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบากอะไรเงี้ย แต่บางทีมันกินแรงเราในปัจจุบันมาก เราเผื่ออนาคตมากจนเกินไปจนกร่อนวิถีชีวิตของเราในปัจจุบัน เราเลิกฟุ่มเฟือยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่บางครั้งการทุ่มเทแรงของเราเพื่อไปทำอะไรที่เราก็ เหนื่อยเพิ่มขึ้นแน่ๆ ได้เงินเพิ่มขึ้นแหละ แต่เหนื่อยเพิ่มขึ้นแน่ๆ เราไม่มีเวลาพักผ่อน เราจะไปการันตีได้ไงว่าหัวใจเราจะไม่พังไปซะก่อน สมองเรามันจะไม่เสื่อมไปซะก่อน เพราะเราใช้แรงงานมันซะจนแบบเราไม่ได้พักอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เอาตามที่เรารู้สึกพอใจที่จะทำ ทุ่มเทแรงให้เท่ากับที่คิดก็พอ แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับมันมาก สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก หรือว่าอยากมีความรักแล้วไม่มีสักทีเนี่ย เลิกมองว่ามันยาก แล้วเปิดโอกาสให้ตัวเอง enjoy กับความรักง่ายๆ เช่น หาคนคุยกระจุกกระจิกไปก่อน หรือว่าเอาเด็ก <laughs> หัดแอลหนุ่มบ้างเป็นผู้หญิงก็แบบ แอลผู้ชายได้ไม่ว่ากันใครจะมาว่าคุณคุณโตขนาดนี้แล้ว เลยแบบ25มาก็ถือว่า แอลผู้ได้แล้ว <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ LGBTQ ถึงจะทำได้หรอก คุณเป็นผู้หญิงคุณก็ทำได้ ก็เตาะเตาะไปก่อนเตาะเตาะแอลไปก่อน คุณผู้ชายก็ อย่าไปคิดว่า ผู้หญิงคนนั้นก็ดีมากผู้หญิงคนนี้ก็ดีมากเราเลี้ยงเขาไม่ไหวหรอกเขาเก่งกว่าเราเยอะ เขาก็อาจจะไม่ได้อยากได้คนเลี้ยงไงเขาอาจจะอยากได้คนที่มาเคียงข้างเขาอยู่กับเขาได้ support ความรู้สึกเขาได้อย่างอื่นเขาหาได้บางทีไอ้เรื่องแบบนี้เขาอาจจะหาไม่ได้เลยในชีวิตเราอาจจะเป็นคนคนนั้นให้เขาได้ อย่าไปคิดเยอะ อย่างที่บอกคิดอะไรนะทำให้เท่ากับที่วางแผนไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีมันจะมั่นคงเองแล้วจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเจอ เรื่องที่แบบ ใช่เพราะไม่ได้คิดเยอะเพราะไม่ได้คาดหวังเยอะมันก็เลยอะไรที่มันเกิดขึ้นมันเลยดูน่าพอใจไปหมด อ่ะเซตสุดท้ายนะ อย่าให้ใครมาชี้นำคุณว่าคุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้นี่คือเป้าหมายนะอ้าวประสบความสำเร็จง่ายจังแบบนี้ แบบ น้อยไปหรือเปล่าอยากได้น้อยไปหรือเปล่าชีวิตนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะรู้ว่าคุณต้องการอะไรเพิ่ม มันไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาบอกหรอก คุณเดินบนหนทางนี้ด้วยตัวของคุณเองสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากได้ก็เป็นสิ่งที่คุณ ทำของคุณเอาเอง มันคือการเผชิญหน้าของคุณเองไม่ใช่เผชิญหน้าจากคนอื่นบอก นั้นความพอใจคือของคุณทุกข์ทรมานก็เป็นของคุณการเผชิญหน้ากับปัญหาก็เป็นของคุณคุณขอความช่วยเหลือคนอื่นได้แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเผชิญหน้าด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นอย่ากลัวจนเกินไป สิ่งที่คุณกลัวมันอาจไม่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ แล้วก็อย่าประเมินพลังงานภายนอกสูงเกินไปกว่าความ สามารถของคุณเองแต่จริงๆบางทีเราเจอคนเก่งจริงๆนั่นแหละคนเก่งแบบที่เราสู้ไม่ได้เลย ในโลกของความเป็นจริงอะนะคะแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเอาตัวรอดไม่ได้ คุณแค่สู้คนคนนั้นไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณจะเอาตัวรอดบนโลกนี้ไม่ได้ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณทำได้และอาจจะดีกว่าเขาด้วย คุณแค่ไม่รู้แค่นั้นเองนะคะ งั้นทำเถอะทำเถอะอะไรที่ทำได้ก็ทำไปเนาะ ทำในสิ่งที่คุณพอใจจะทำใครอยากไปเมืองนอกไปเลย อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยอาจจะต้องศึกษาหน่อยหรืออาจจะเตรียมตัวหน่อยก็ ลองดูลองดู อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองด้วยคำว่าไม่มีตังค์ หรือว่าอย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองด้วยคำว่าคนอย่างฉันไม่ได้ไปหรอก หรือว่ารู้สึกว่า เหนื่อยจัง ต้องเตรียมตังค์ก็เยอะเตรียมขั้นตอนก็เยอะ ไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างงี้ มันมีโอกาสอยู่ มันมีโอกาสอยู่ ขอให้คุณตัดสินใจว่าไป เส้นทางนั้นก็จะมานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ข้อความของคุณมีเพียงเท่านี้นะคะ ปิดจบอย่างรวดเร็ว <laughs> เพราะว่าเล่าไปเรื่อยจริงๆนะแล้วก็หวังว่าจะจับ keyword ของคลิปนี้ได้นะคะ ว่าพี่ไพ่เขาต้องการจะพูดอะไรบ้างนะคะ วันนี้ฝนลาไปก่อนแล้วนะคะ เสียงจะหมดแล้วเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านติดตามการลาไปก่อน สวัสดีค่ะ